นี้ก็จะเป็นช่วงของของขวัญปีใหม่ของรัฐบาลค่ะคุณผู้ชม โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะมีมติรับทราบนะคะของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากทางกระทรวงคมนาคมค่ะภายใต้แนวคิด H N Y สองห้าหกเก้า ค่ะ Happiness of All Network of Care Year of Safety ค่ะโดยมีนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะนายชยธรรมพรหมสอนค่ะปลัดกระทรวงคมนาคมแล้วก็ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดร่วมกันจัดมาตรการลดค่าใช้จ่ายค่ะเพิ่มทางเลือกการเดินทางแล้วก็มอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณประชาชนค่ะที่ใช้บริการระบบคมนาคมของรัฐตลอดทั้งปีนะคะสำหรับชุดของขวัญปีใหม่ครอบคลุมการเดินทางทั้งเรื่องของทางถนนรถไฟรถไฟฟ้ารถโดยสารเรือและก็การเดินทางทางอากาศนะคะโดยแบ่งเป็นสามมาตรการหลักด้วยกันค่ะ H ก็คือเรื่องของ Happiness of All ค่ะการเดินทางอย่างมีความสุขทุกเส้นทางค่ะกรมเจ้าท่าร่วมกับบริษัทไทยสมายโบ๊ทจำกัดจัดล่องเรือไหว้พระเก้าวัดรับปีใหม่นะด้วยเรือไฟฟ้า My Smart Ferry ค่ะโดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายกรมการขนส่งทางบกก็มีการขยายเวลารับชำระภาษีรถประจำปีผ่าน Drive Thru Fortex นะคะแล้วก็ขยายเวลารับลงทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะในกรุงเทพให้กับผู้ขับขี่เข้าสู่ระบบป้ายเหลืองที่ถูกต้องค่ะกรมทางหลวงมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดและเก้าช่วงปีใหม่นะคะเปิดใช้ชั่วคราวทางหลวงพิเศษหมายเลขหกนะคะบางปะอินนครราชสีมาค่ะเพื่อที่จะลดความหนาแน่นบนถนนมิตรภาพแล้วก็จัดคูปองส่วนลดค่าผ่านทางทางยกระดับดอนเมืองโทเว การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะยกเว้นค่าผ่านทางทางด่วนหลากหลายสายทั้งบูรพาพิถีนะคะกาญจนาภิเษกเฉลิมมหานครศรีรัตน์และอุดรรัตยาค่ะส่วนการรถไฟแห่งประเทศไทยมีการเพิ่มขบวนรถพิเศษสายเหนืออีสานใต้รองรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวนะพร้อมกับมีการเปิดให้จองตั๋วล่วงหน้าผ่านระบบ D-Ticket ค่ะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟมนะคะขยายเวลาให้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินม่วงเหลืองชมพูต่อเนื่องถึงเช้ามืดนะคะวันปีใหม่นะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพค่ะเพิ่มเที่ยวรถแล้วก็ขยายเวลาให้บริการรถโดยสารสายที่เชื่อมงานสวดมนต์ข้ามปีค่ะวัดสำคัญต่างๆนะคะสถานีขนส่งสถานีรถไฟและสนามบินค่ะบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดก็มีการขยายเปิดให้บริการถึงเวลา สองนาฬิกาในคืนส่งท้ายปีเก่าค่ะแล้วมีการจำหน่ายบัตรโดยสารเหมาจ่ายเจ็ดวันสำหรับนักเรียนและนักศึกษาค่ะโดยบริษัทขนส่งจำกัดมีการจัดโปรโมชั่นไปก่อนกลับทีหลังลดค่าโดยสารค่ะสำหรับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะก็มีการประสานหกสายการบินลดราคาค่าโดยสารจากเพดานสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเส้นทางยอดนิยมนะคะเพื่อที่จะเพิ่มเที่ยวบิน แล้วก็มีการแล้วก็ที่นั่งรองรับการเดินทางในช่วงปีใหม่นะคะสถาบันการบินพลเรือนก็มีการจัดโครงการ Cat C Park and Go ค่ะเปิดที่จอดรถฟรีช่วงเทศกาลนะโดยช่วงโดยมีการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์แล้วก็บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดค่ะจัดที่จอดรถฟรีในสนามบินในสังกัดพร้อมจัดกิจกรรมปีใหม่ของที่ระลึกน้ำดื่มชุด Travel Kit นะคะน้องใส่ใจให้กับผู้โดยสารด้วยนะคะด้านของ N นะคะ Network of Care ค่ะคุณผู้ชมก็มีการดูแลใส่ใจเป็นระบบและก็ทั่วถึงค่ะสำหรับมิติของการดูแลประชาชนค่ะกระทรวงคมนาคมก็ได้มีการมอบของขวัญนะผ่านเครือข่ายบริการทั่วประเทศค่ะโดยขบจัดตั้งศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดทั่วประเทศค่ะแล้วก็ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะนะคะพร้อมทั้งเปิดแอป คิวไรท์สำหรับตรวจสอบข้อมูลผู้ขับรถแท็กซี่ด้วยนะคะแล้วก็แจ้งเรื่องร้องเรียนทลเปิดจุดพักรถแล้วก็จุดกางเต็นท์ฟรีพร้อมบริการน้ำดื่มห้องน้ำแล้วก็หน่วยช่วยเหลือรถเสีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยโดยแนะนำให้ใช้แอป High Watch Traffic เพื่อที่จะตรวจสภาพนะคะการจราจรค่ะแล้วก็กรมทางหลวงชนบทนะคะเปิดสายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก ดี อาร์ อาร์ Contact Center นะคะสำหรับการให้ข้อมูลและก็ประสานความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรค่ะมีการให้บริการแอปชื่อว่านำทางค่ะคุณผู้ชมวางแผนการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะถนนในกรุงเทพและปริมณฑลรฟทนะคะมีการแจกถุงรถไฟรักโลกจากวัสดุรีไซเคิลเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ทางกพท.จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจแล้วก็สายด่วน หนึ่งห้าสี่สาม บขส.จัดโครงการพนักงานอาสานะคะเพื่อที่จะพาผู้โดยสารกลับบ้านที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองและรฟท.ก็มีการแจกกระเป๋า Red Dry ค่ะคุณผู้ชมรักโลกรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้ถุงผ้านะคะสุดท้ายคือตัว Y นะคะก็คือ Year of Safety ค่ะปีแห่งความปลอดภัยบนท้องถนนและก็ทุกการเดินทางค่ะในด้านของความปลอดภัยค่ะขบเข้มงวดตรวจความพร้อมรถโดยสารและขับและคนขับในเส้นทางหลักนะคะพร้อมที่จะจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีด้วยนะคะคุณผู้ชมขับขี่ปลอดภัยทั่วประเทศอบรมหลักสูตรขับรถบรรทุกและรถลากจูงเพื่อยกระดับมาตรฐานผู้ขับขี่ด้วยนะคะทช.ลาดตระเวนตรวจจุดเสี่ยงติดตั้งป้ายเตือนไฟกระพริบราวกันตกแล้วก็ซ่อมบำรุงเส้นทางต่อเนื่องค่ะทางรฟท.จัดตั้งศูนย์ปลอดภัยทั่วประเทศ รับแจ้งเหตุแล้วก็ประสานงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย การท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยในพื้นที่ท่าเรือกพทนะจัดตั้งหน่วยบริการประชาชนที่ด่านสำคัญรอบกรุงเทพค่ะ เพื่อที่จะดูแลเรื่องของการจราจร กวดขันรถที่ฝ่าฝืนกฎบนทางด่วนค่ะ บขสค่ะ เปิดบริการตรวจสภาพรถฟรีที่ศูนย์ซ่อมบำรุงรังสิตตรวจระบบเบรกยางระบบไฟแล้วก็ของเหลวสำคัญนะ เพื่อที่จะให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านอย่างมั่นใจค่ะ โดยนายพิพัฒน์นะคะมีการกล่าวทิ้งท้ายว่าของขวัญปีใหม่ชุดนี้ สะท้อนเจตนารมณ์ของกระทรวงคมนาคมค่ะ ที่ต้องการให้คนไทยเดินทางอย่างมีความสุข ปลอดภัยและอุ่นใจมีรัฐอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางนะคะ ทั้งจากมาตรการ ลดค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกในการเดินทางที่จอดรถฟรีเรือนะคะรถรถไฟ รถไฟฟ้าเสริมพิเศษค่ะ รวมไปถึงของที่ระลึกต่างๆนะคะคุณผู้ชมตุ๊กตาถุงผ้ากระเป๋ารักโลก น้ำดื่มแล้วก็ทาวเวคิดนะคะล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งความห่วงใยที่ทางกระทรวงคมนาคมนะคะ ตั้งใจมอบให้พี่น้องประชาชนในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างครบถ้วนเลยค่ะ